สวัสดีชาวนั่งข้างโค้ชนะครับต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าฟุตบอลแบบฉบับนั่งข้างโค้ชครับมาหาประเด็นพูดคุยกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันก็เหมือนเดิมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไว้ทุกช่องทางของนั่งข้างโค้ชนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ปลายปีแบบนี้ครับแน่นอนฮะเราก็มีเรื่องราวที่บอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในหนึ่งรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มกราคม สองพันยี่สิบสี่ จนถึงธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับว่าในโลกฟุตบอลเนี่ยมีประเด็นไหนน่าสนใจบ้างวันนี้ขออนุญาตหยิบยกเรื่องเล่าที่น่าสนใจของ ห้า ทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกมาเล่าให้ฟังกันครับทีมแรกครับก็คือลิเวอร์พูลครับในหนึ่งรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลข่าวใหญ่ที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นการประกาศอำลาของเจอร์เกนคล็อปครับมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ครับแฟนหงแดงช็อกกันเป็นไก่ตาแตกครับเพราะว่าอยู่ดีๆครับเจอร์เกนคล็อปก็ประกาศนะครับอำลาทีมครับคล็อปบอกว่าเขาเนี่ยหมดไฟครับแล้วก็จะอยู่กับหงแดงเนี่ยเป็นปีสุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเพลิดเพลินไปกับช่วงท้ายของเขาครับซึ่งหลังจากคล็อปประกาศเนี่ยหลายคนก็โอ้โหงงเลยครับว่าเฮ้ยทำไมบอสรีบประกาศแบบนั้นแล้วทีมจะเป็นอย่างไรต่อใครจะมาคุมทีมอย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายครับมีข่าวกับกุนซือหลายคนมากมายฮะชาบีอลอนโซรูเบนอาโมริมเยอะแยะมากมายแต่ปรากฏว่าสุดท้ายครับทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตก็เป็นหนึ่งชื่อที่มีข่าวเข้ามาในช่วงท้ายและเจอร์เกนคล็อปนี่แหละก็เป็นคนประกาศชื่ออาร์เนอร์สล็อตให้แฟนๆในวันอำลาเขาเนี่ยร้องเพลงอาร์เนอร์สล็อตต้อนรับผู้จัดการทีมคนใหม่ก่อนที่สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจะประกาศอย่างเป็นทางการซะอีกครับนั่นหมายความว่าเจอร์เกนคล็อปก็รู้ล่วงหน้าแหละแล้วก็ได้ทิ้งมรดกไว้ให้กับอาร์เนอร์สล็อตซึ่งพอสล็อตเข้ามาทำทีมเนี่ยโอ้โหผลงานมันเรียกว่าไม่ต้องปรับจูนกันเยอะครับเรียกว่าสานต่องานของคล็อปได้อย่างไร้รอยต่อแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยก็พาทีมเป็นจ่าฝูงทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกด้วยฟอร์มดีมากๆช่วงปลายปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆหงแดงเนี่ยก็ช็อกครับว่าเจอร์เกนคล็อปประกาศอำลาทีมแต่ว่าการที่คล็อปออกไปแล้วได้อาร์เนอร์สล็อตเข้ามาเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่แฟนหงแดงเนี่ยคาดไม่ถึงว่าผลงานมันจะพีคขนาดนี้ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่คล็อปทิ้งไว้สิ่งที่อาร์เนอร์ได้ทำเนี่ยมันสานต่อกันแบบไร้รอยต่อจริงๆครับนี่เป็นเรื่องที่น่าจะฮือฮาที่สุดนะครับในรอบปีที่ผ่านมาของหงแดงครับ มาดูเชลซีกันบ้างครับเชลซีเนี่ยเรื่องที่ฮือฮาก็คือว่าการแต่งตั้งทางด้านของเอนโซมาเลสกาครับซึ่งมาเลสกาเนี่ยนะครับเป็นผู้ช่วยเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับแล้วก็ไปทำเลสเตอร์พาเลสเตอร์ขึ้นชั้นครับแต่แฟนของเชลซีเนี่ยอาจจะไม่คาดคิดครับว่ากุนซือที่พาเลสเตอร์ขึ้นชั้นมาเนี่ยจะมือถึงในการทำทีมใหญ่อย่างเชลซีหรือเปล่าเพราะก่อนเริ่มฤดูกาลเนี่ยหลายคนวิจารณ์ว่าเชลซีของท็อดด์โบลี่ครับกล้าทุ่มเงินมหาศาลซื้อนักเตะเรียกว่าเป็นร้อยล้านหลายคนเลยเนี่ยแต่กับกุนซือทำไมไม่เอา big name มาไปเอากุนซือที่คุมทีมเล็กๆในแชมเปี้ยนชิพพาทีมขึ้นชั้นมาเนี่ยชื่อชั้นมันจะถึงหรือเปล่าทำให้ก่อนเริ่มฤดูกาลนี้ครับเอนโซมาเลกาเป็นหนึ่งในตัวเต็งครับที่จะมีข่าวว่าอาจจะโดนปลด อาจจะอยู่เรียกว่าไม่ครบเทอมคนต้นๆคนแรกๆของฤดูกาลเลยครับสุดท้ายครับมาเลกาเขาสร้างทีมด้วยการอดทนครับใช้เวลาค่อยๆปรับจูนแท็กติกและณตอนนี้เชลซีกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์ผลงานดีเกาะกลุ่มหัวตารางแล้วก็ถือว่าสิ่งที่เอนโซมาเลกาได้ทำเนี่ยมันก็พิสูจน์ฝีมือเขาแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยดีพอครับที่จะมาคุมทีมเชลซีและดีพอที่จะพาเชลซีทีมนี้ไปเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้แม้ว่าสถานการณ์ของเชลซีเนี่ยยังอยู่หัวตารางก็จริงครับแต่มาเลกาพูดเสมอว่าณตอนนี้เชลซียังไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์ต้องให้เด็กๆเหล่านี้ใช้เวลาขัดเกลาประมาณปีหรือสองปีก่อนเขาถึงจะมั่นใจว่าทีมของเขาเนี่ยลุ้นแชมป์ได้แต่ผลงานในปีนี้มันก็พิสูจน์แล้วครับว่าถ้าเชลซียังยืนระยะได้ต่อเนื่องผมว่ามีโอกาสที่จะบิดเบียดลุ้นแชมป์ได้เหมือนกันแม้ว่ามันอาจจะห่างลิเวอร์พูลหน่อยแหละแต่ว่าถ้าดูจากฟอร์มเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับทีมใหญ่อีกหนึ่งทีมที่เราต้องพูดถึงกันก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนยูสิ่งที่ช็อกที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลง เอริกเทนฮากครับเพราะว่าหลังจบฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเทนฮากพาแมนยูเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับแล้วชนะคู่ปรับอย่างแมนซิตี้ด้วยครับทำให้เขาเนี่ยได้สัญญาต่อมาอีกนิดนึงแล้วก็มีการการันตีว่าเขาเนี่ยจะอยู่กับแมนยูต่อไปครับหลังจบฤดูกาลที่แล้วเนี่ยหลายคนมีคำถามว่าสองปีสองแชมป์ก็จริงแต่ฟอร์มในลีกมันเละเทะมากเทนฮากควรจะอยู่หรือจะไปสุดท้ายบอร์ดบริหารซื้อใจเทนฮากด้วยการให้อยู่ต่อแถมต่อสัญญาให้ด้วยแต่ปรากฏว่าเทนฮากเวอร์ชั่นต่อสัญญาแล้วซื้อนักเตะเดอลิกมัสราอุยเซิร์กเซ่โอ้โหซื้อมาหลายคนครับ แต่ปรากฏว่าผลงานไม่ดีครับเล่นไปเล่นมาแพ้มากกว่าชนะผลงานมันเป๋ทรงไม่มีสุดท้ายแมนยูทนไม่ไหวครับปลดเทนฮากทันทีแล้วก็ได้แต่งตั้งรูดฟานนิสเตลรอยเป็นกุนซือขัดตาทัพก่อนจะแต่งตั้งรูเบนอาโมริมอีกหนึ่งกุนซือเนื้อหอมที่มีข่าวกับทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนซิตี้ทั้งเวสต์แฮมเนี่ยมาอยู่กับแมนยูแล้วครับแล้วพออโมริมเข้ามาครับแน่นอนว่าสิ่งที่อโมริมประกาศไว้ก็คือเขาจะมารื้อระบบรื้อโครงสร้างของทีมครับแล้วก็ว่ากันใหม่นะฮะเซตระบบใหม่ดังนั้นเนี่ยอะไรไม่ดีเอาออกอะไรดีเก็บไว้แล้วก็ต้องใช้เวลาครับไม่มีทางที่ทีมเนี่ยจะดีขึ้นภายในเดือนสองเดือนหรือหนึ่งปีแน่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองปีนี่สิ่งสิ่งที่อโมริมพูดไว้ซึ่งณตอนนี้เนี่ยแฟนแมนยูก็อาจจะต้องทำใจไปเพราะว่าอยู่ในช่วงของการถ่ายเลือดการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเนี่ยฟอร์มช่วงหลังแม้ว่าอโมริมจะเข้ามาแล้วเนี่ยฟอร์มมันก็ยังกระท่อนกระแท่นมีเกมที่ดีมีเกมที่แย่สลับกันไปแต่อโมริมบอกแล้วว่าปีนี้อย่าไปเครียดเชียร์ให้หนุกเพราะว่าเขากำลังสร้างทีมอยู่ปีหน้าค่อยมาดูผลงานกันนี่ก็เป็นเรื่องราวสุดช็อกแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจในปีนี้ของแมนยูนะครับมาต่อกันที่อาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราวที่ดูจะเป็นปัญหาจริงๆก็คือความสำเร็จครับอาร์เซนอลเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์มาอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่มีถ้วยรางวัลในเรียกว่าความสำเร็จของยุคนี้เลยครับมีแค่ถ้วยเดียวครับที่อาร์เตต้าเคยได้คือ เอฟ เอ ครับตั้งแต่ปีแรกของเขาแต่ว่า หลังจากที่เขาทำอาร์เซนอลกลายเป็นทีมใหญ่ลุ้นแชมป์เนี่ยก็เป็นพระรองมาโดยตลอดครับ ปีนี้ครับบทจะดีจะดีเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บครับมาตินโอเดกาเจ็บยาวช่วงฟีฟ่าเดย์ไป พอโอเดกากลับมาเนี่ยซาลิบาเจ็บไปอีก พอซาลิบากลับมาเหมือนจะ full team ครับล่าสุดปลายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บูกาโยซาก้าเจ็บไปอีกสองเดือนครับเรียกว่าอาการบาดเจ็บกับปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยมันเป็นของคู่กันครับทุกครั้งเนี่ยเขามีปัญหาแบบนี้ตลอดแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยฟอร์มแผ่วจนอดลุ้นแชมป์จนเป็นที่สองจนเป็นที่สามบ้างซึ่งปีนี้ครับอาร์เตต้าพาอาร์เซนอลเกาะกลุ่มหัวตารางก็จริงแต่ช่องว่างอาจจะห่างไปนิดนึงแต่ถ้าเขายืนระยะได้ก็น่าจะบี้กับลิเวอร์พูลได้จนสุดทางเหมือนกันแต่ปัญหาคือปัญหาการบาดเจ็บแหละครับว่าเขาจะแก้ไขอย่างไรซาก้าก็ถือว่าเป็นตัวหลักเลยถ้าไม่มีซาก้าในช่วงปีใหม่แบบนี้เนี่ยสองเดือนมกรากุมภาเนี่ยอาร์เซนอลจะเล่นได้ดีขนาดไหนแล้วถ้าซาก้ากลับมาช่วงปลายซีซั่นเนี่ยมันจะยังมีตัวหลักคนไหนเจ็บอีกหรือเปล่านี่ก็เป็นคำถามที่อาร์เซนอลก็ต้องลุ้นกันต่อแล้วก็เป็นสิ่งที่อาร์เตต้าเนี่ยก็โดนมาทุกปีครับเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีการแก้ไขอย่างไรนะครับทีมสุดท้ายที่เราจะคุยกันครับเรื่องสุดช็อกประจำปีของแมนซิตี้ครับก็คงจะหนีไม่พ้นเป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้วก็ฟอร์มการเล่นช่วงหลังครับเป๊ปเนี่ยมีคำถามมากมายว่าแมนซิตี้โดนคดีหนึ่งร้อยสิบห้าคดีเป๊ปจะอยู่หรือจะไปจะทิ้งทีมไหมหรือจะยังไงต่อจะอิ่มตัวหรือยังซึ่งสุดท้ายเป๊ปต่อสัญญากับซิตี้ไปเรียบร้อยครับแต่สิ่งที่ทำให้แฟนเรือใบเนี่ยมันช็อกก็คือฟอร์มการเล่นช่วงปลายปีครับ สองสาม เดือนก่อนจะสิ้นปีเนี่ยผลงานไม่ดีครับแพ้จุดเริ่มต้นก็คือจากการที่เขาแพ้สเปอร์ในคาราบาวครับหลังจากนั้นแพ้กันมาต่อเนื่องเกมที่น่าชนะก็ไม่ชนะชนะนำเฟยนูร์ดอยู่ สามศูนย์ โดนเสมอ สามสาม นำแมนยู หนึ่งศูนย์ โดนยิง สองหนึ่ง นะครับกระท่อนกระแท่นมาโดยตลอดครับจุดเริ่มต้นถ้าย้อนกลับไปมันก็มาจากเกมที่พวกเขาเจออาร์เซนอลครับแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์ไปพูดใส่อาร์เตต้าว่า stay humble คือให้ถ่อมตัวหน่อยหลังจากนั้นครับทั้งฟอร์มฮาแลนด์ทั้งฟอร์มแมนซีมันสารวันเตี้ยลงไปหมดครับมีเกมที่ชนะได้บ้างแต่ไม่เคยมีใครเห็นครับว่าหลังผ่านคริสต์มาสไปแมนซิตี้จะไม่ติด top three ของตารางครับโอ้โหตอนนี้หล่นไปที่สี่ที่ห้าเลยก็ถือว่าอาการหนักพอสมควรก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าซิตี้จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับมกราคมนี้มีโอกาสได้เสริมทัพหนึ่งรอบเนี่ยและเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะพาทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางการเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาครับตั้งแต่มกราคม สองพันยี่สิบสี่ จนถึงธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ว่ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับห้าทีมใหญ่ที่เราหยิบยกมาคุยกันได้ตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าทีมไหนมีเหตุการณ์อะไรที่น่าประทับใจหรือว่าน่าจดจำเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ทุกท่านที่เป็นแฟนคลับนั่งข้างโค้ชทุกคนนะครับเรายังมีคอนเทนต์ดีๆการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆแล้วก็ไลฟ์สดพูดคุยกันเป็นประจำนะครับทุกช่องทางของนั่งข้างโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับทุกช่องทางของนั่งข้างโค้ชด้วยทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ